ผมไม่ตัดคลิปให้ครับ
ระวังให้คน
ใกล้กล้อง
ไม่ได้วอร์ม ปีนี้อายุเท่าไหร่ คุณ เอ่อไอ้ที่มันจะคุย
โดนแบ็คซ้ายเข้าไปในเข้าไป
คุยเรื่องผม
แก้ตลาดดีกว่านะได้ลงได้นะครับ
ทำไม เซฟแก้เซฟก่อน
บนบนบน
มา
ดูเขาหน่อยนะครับ
เล็ก
ฝาก
เล็กต้องปีกันไปเลย
ดูเขาพี่
ดูแม่งวิ่งดิ
ปุ๊บ
เข้าไป
เอ้ย บุกเหรอวิ่ง
ไม่ได้หรอก
โอ้ยบุกเลยดูไหว
เล็ก
เทียบเขา
บอลมันไปถึงนู่นนู่นเข้าไปอีกดิไม่ใช่วิ่งแม่งมารออยู่ตรงนี้
มันแต้มหนังสือเดินทางไง ปั๊มปั๊มเนี่ย
ปั๊มเบอร์
ปั๊มหนังสือเดินทาง
ไปตรงๆเลยไป
แต่ยังไม่ได้อยู่ใกล้
เฮ้ยมึงจะเก่งเกินไปแล้ว โอ้ยแค่ห้าสิบหลา
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อสนามเมื่อวานเปล่า
ลูกแดงกันพายุ ห้าสิบหลา ยกออกนะ วิ่งยิง เฮ้ยไปดิ เล็ก
ที่ไม่ลงเลย
เฮ้ยวิ่งไงก็ไม่ถึงลมอ่ะ
สอนเด็ก ซ้ายขวาไปซ้ายนี่โดน
ให้โยนมาแอนให้โยนมา
ลูกเองของพี่นะ
สามคนเลย
ไม่ต้องเร่งมากไม่ต้องยาวมากบอลอย่าเสียนั่นเอง
ไป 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 แม็กไปเติมมา ดีดีดี
ที่หานะแดงต้องล็อกนะ
มาท้องลงมา
สูงก็สูงต่ำต่ำเลย
ไปเลยเล็ก
ประตูก็จะลงเลยประตูก็จะนอน
เราได้ทุ่มมาบอลหน่อย
ได้มีตัวเลือก
ไปเล็ก
ไอ้บอกบอกปุ๊บ Ở vợ trời ra người quá quá
ครับก็ วันนี้นะครับก็ เฮียมานพผลนำเที่ยงนะครับประธานชมรมฟุตบอลอาวุโสก็ได้เชิญนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจาก ทางคณะของ สมาคมฟุตบอล อาวุโสนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ เป็นอดีตทีมชาติไทยนะครับก็มาร่วมเล่นนะครับ ก็นำโดย น้าชัยวัฒน์นะครับสุนทรานนท์นะครับ อดีตกองกลางทีมชาติไทยนะครับในยุคที่ราชวิถีนะครับรุ่งเรืองในช่วงนั้นนะครับเขาถือว่าเป็นโค้ชบอลครับคนนี้ นะครับ ก็อายุ หกสิบเก้า แล้วก็ยังแข็งแรงเล่นได้ครับก็เคยเล่นที่สโมสรธนาคารกรุงเทพมาด้วยนะครับ แล้วก็จะมีท่านสุภชัยนะครับจากการท่าเรือนะครับอดีตทีมชาติไทยครับพี่สมภพศรีอุทยานนะครับ นะแล้วก็พี่ยศนะครับหรือพลชมชื่นนะครับนี่ก็ดาวดังทีมชาติไทยสโมสรราชวิถีนะครับแล้วก็พี่จรวดใบนะครับประทีปปานขาววันนี้ก็เดินทางมาด้วยครับจากสโมสรฐานอากาศนะครับ หมายเลขน่าจะตามนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับก็มีผู้พันเฉยด้วยนะครับพงษ์นรินทร์มีมินนะครับอดีตทีมชาติไทยจากสโมสรราชนาวีนะครับ ก็อีกหลายๆท่านนะครับ รวมทั้งเสียโกของเรานะครับก็ติดทีมชาติเรียบร้อยแล้วครับทีมชาติอาวุโสนะครับส่วนหมายเลขแปดนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับมาร่วมเล่นนะครับพี่ประทีปนี้ไม่ไว้ทรงผมม้านะครับจำไม่ได้นะครับพี่ประทีป <laughs> ปกติต้องผมม้า <laughs> การแข่งขันก็ผ่านไปหนึ่ง quarter แล้วนะครับปรากฏว่าทีมชมรมฟุตบอล อาวุโสอุดรธานีนำ หนึ่งศูนย์ นะครับจากการทำประตูของดาวซัลโวเจ้าเก่าประจำนะครับเนมาอุดรนะครับหรือเฮียมานพพลน้ำเที่ยงนั่นเองนะครับ จากการ assist ของตีโน่โอ้โหลูกนี้ครับ เกือบไปแล้วนะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ เข้าฮอสนะครับข้ามคานนะครับเน่งๆนะฮะ ส่วนผู้เล่นของชมรมฟุตบอลนะครับชุดสองครับของอุดรธานีก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนี่ก็มานิต ชัยอาสานะครับหรือเจ้าแอนโทนี่นะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟก็คุณโต้งอนุชาศรีกลครับ กับสมานมิตรทองนำนะครับ ส่วนแบ็คขวาก็จะเป็นป๋าตึงนะครับ องค์อาจอัครนันท์นะครับแบ็คขวาก็จะเป็นชัยพรนะครับจรวดจรวดอะโวคาโดนะครับแต่วันนี้เป็นแบ็คอะโวคาโดนะฮะ กองกลางก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ทัชกรนะครับโพวันหรือมะยมกิ้งกล่องแก้วนะฮะ ศูนย์หน้าก็จะประกอบไปด้วยอาจารย์อ๋องนะครับ สำเร็จชัยคำจันทร์นะครับจอมเดินสายนะฮะอาหลางครับยังไม่เว้นนะฮะ แล้วก็จะมีปีกขวาก็จะเป็นปลัดอัครศักดิ์นะฮะ หายแล้วครับมะยมตอนนี้ครับโอ้โหโดนบล็อกได้นะครับโดยทีม ชมรมทีมชาติอาวุโสนะครับมะยมยังขยันนะครับตัวนี้นะ ตัวเล็กแต่อายุตอนนี้ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับตอนเด็กเนี่ยกินน้ำข้าวนะครับแทนนมนะฮะ เสกสรรนะครับโยนเข้ามานะครับ การหาสินนะครับให้กับปลัดอัครศักดิ์คู่ขาครับอัครศักดิ์ให้กับแม็กนะครับไปแล้วครับแม็กสร้างบ้านครับ
ได้นะได้นะ
แม็กสร้างบ้านนะครับดูหุ่นตอนนี้ครับ อายุใกล้ห้าสิบแล้วนะครับสำเร็จครับสำเร็จอาจารย์อ๋องครับอาจารย์อ๋องยังไม่ได้ครับสำเร็จปีกพ่อมดสำเร็จโยกออกนอกครับโอ้โห ลูกนี้ สำหรับหลังจากหมดคู่นี้แล้วเราจะเล่นสาม quarter นะครับหมดคู่นี้แล้วก็จะมีฟุตบอลสี่เส้านะครับเป็นฟุตบอลลีกนะครับของหน่วยงานในจังหวัดอุดรธานีครับ ทีมดังนะครับของจังหวัดครับรวมทนายความอุดรธานีนะฮะนำทัพโดยศักดิ์สิริศิริกุลนะครับผู้รักษาประตูอดีตทีมจังหวัดนะครับ จะเล่นกับใครนะฮะวันนี้ พบกับเจ้าภาพนะครับสนามนะครับก็คืออบจนั่นเองนะครับ สถิติของทนายนะครับตั้งแต่แข่งมากี่นัดนะฮะพี่โกวิท สองนัดนะฮะลองทายสิครับ ชนะไม่เป็นนะครับ นะว่านัดนี้ก็หวังว่าจะทำให้ได้นะครับสามแต้มนะครับ หลังจากจบการแข่งขันนะครับใน quarter ที่สามแล้วนะครับผู้เล่นทั้งสองท่านนะครับเชิญรับประทานอาหารร่วมกันที่ ห้องบองชองนะครับบองชอนนะครับโรงแรม เบลแกรนด์อุดรธานีนะครับโดยเฮียมานพนะครับมีอาหารหลากหลายนะครับ นะครับลาบเทาป่นปลานะครับไม่มีนะครับลาบเทาป่นปลาไม่มีนะฮะมีแต่หมกฮวกนะครับไว้รอ <laughs> ของหายากนะฮะ ไปแล้วครับตอนนี้ สงสัยผมจะไม่ได้พลาดครับเพราะพื้นที่บุกมากกว่า
อย่าไปพูดกันสิฮะเราก็แบ่งกันทำมาหากินบ้างนะฮะ ช่วยๆกันไป
ครับผม
อ่าวันแล้วทีมของอุดรนี่เป็นไงบ้างครับในการแข่งขันที่ผ่านมานี่อยู่ในระดับไหนครับเนี่ย
โอ้ถ้าเป็นหกสิบปีในลีกอีสานบนตอนนี้แข่งกันสิบทีมตอนนี้อยู่อันดับหนึ่งนะครับ
สุดยอดมากนะฮะนี่
รุ่นหกสิบนะฮะเป็นลีกอีสานตอนบนนะฮะสิบจังหวัดนะครับพี่
ครับเอสเอเปิดเข้าไปครับ เล็กเพชร ไม่มีใครถึงบอลเลยครับลูกนี้ยังได้อยู่ครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยโดนโอ้โหลูกนี้ โดนรวบไปครับพับเพียบไปเลยนะฮะ
โดย
ใครครับเนี่ย
แบ็กจำเป็นฮะองอาจอัครนันท์ฮะตาตึงนะครับไปเตะใครครับ
ไป ไปสอย เฮียตีผมนะครับเฮียตีนะครับ
จากไหนฮะเฮียตีจากไหนครับ
เฮียตีจากอ่า เอ็ม ดี Auto Part บางนานะครับอะไหล่ญี่ปุ่น
โอ้โห
หาอะไรไม่ได้นะครับปรึกษาเฮียตีได้เลยครับนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ
อ๋อ
อะไรรถครับอะไรรถ
อ๋อนึกว่าอะไรคนนะฮะ
อะไรคนไม่ไม่มีฮะ เฮียตีเปิดครับลูกฟรีคิก ก็ยังไม่เข้าหัวนะครับ ยังได้อยู่เปิดเข้าไปทีนึงแหมลูกนี้ไม่มีใครตามเข้าไปครับ
ผู้รักษาประตูก็คือมานิชชัยอาสาครับนี่เป็นมือขวาของเฮียนบเลยครับคนนี้ครับดูหุ่นนะครับคล้ายๆเวลูนี่ไปทุกขณะแล้วตอนนี้
อาจจะเกินไปนิดแล้วนะฮะ เกินเวลูนี่จะไปเหมือนโรนัลโด้แล้ว
สำหรับทีมอุดรธานีก็เป็นตัวแทนนะครับของภาคอีสานนะครับกีฬาแห่งชาตินะครับอาวุโสและรุ่นรุ่น The Legend นะครับพี่
The Legend เลยฮะ
ครับผมเป็นรุ่น
ตำนานเลยฮะ
ครับเป็นรุ่นตำนานของกีฬาแห่งชาตินะครับ
ทำละเอียดมากเลยนะฮะ
ครับบทเลยครับ
โอ้โห สุดยอดมากไปแล้วเฮียตีครับลากขึ้นไปทางไปขวามองหาเพื่อนแล้วชิปครับไปให้กับศูนย์หน้าผมยังไงสุดแดนโอ้โหคนนี้ครับชาวหนองคายโดยกำเนิด
เนิร์ดครับ
กำเนิดฮะกำเนิด
ผมอุตส่าห์ช่วยนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับสุดแดนฝนหวานไฟนะครับนี่โอ้โห
พญานาคครับดินแดนพญานาค
ดินแดนพญานาค
ครับผม
นี่คุณตัดตัวผมแบบนี้เลยเหรอ
ตอนนี้บอลมาอยู่ที่แม็กนะครับแม็กหนองบุแม็กหนองบุครับคนนี้ครับแม็กหนองบุ แม็กหนองบุครับงานอดิเรกคือสร้างบ้านครับ งานหลักนะครับไปไหนไม่รู้ครับ ปลัดอัครศักดิ์ครับปลัดบ้านผือครับทำชิ่งครับลูกนี้โอ้โหไม่รู้กันกับสำเร็จชัยคำจันทร์นะครับ อีกพ่อมดครับจากอำเภอบ้านดุงนะครับหมายเลขสิบเจ็ดเนี่ยเป็นอาจารย์นะครับ ครับ
ขึ้นมาครับ พี่เหลิมเปิดมายาวมาเลยครับไปแล้วครับนพพรเอาบอลลงด้วยซ้ายนพพรมีโอกาสยังไงยิง โอ้โหต้องลุ้นกันนาทีสุดท้ายครับชนเสาเข้าไปครับนพพร เปิดโดยพี่เหลิมนะครับนี่โอ้โหสุดยอดนพพรนี่ก็เป็น อ่า
ครับ
นักฟุตบอล นะครับ
จากไหนครับ
ไม่มั่นใจเลยนะ ข้อมูลไม่แน่นะ
พี่พี่เหลิมนี่เหลิมไหนไม่รู้ครับ
พี่เหลิมเหลิมไม่ใช่เฉลิมอย่างที่เข้าใจแน่นอนนะฮะ
ครับผม
เหลิมผมเองฮะจากสมาคมฟุตบอลสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยนะครับ
แล้วไปครับแล้วไป
ครับผมไม่ใช่อย่างที่เข้าใจนะฮะ ตอนนี้เสมอแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อ่าใช่ใช่พี่นวรจากราชนาวีครับนี่อดีตนักเตะราชนาวีถูกต้องถูกต้องครับ แกเป็นอดีตนักฟุตบอล เอาพวกผม เอส เอ ไปรวบใครเข้าครับนี่
ไม่เป็นไรครับอนุชาศรีกลนี่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ
แต่
ฟ้าผ่าแค่ตัวร้อนครับคนนี้ครับ
โหแต่ยังไม่ลุกเลยนะฮะ
ครับ แต่เมียด่าร้องไห้ครับ
ถามจริงครับ
ครับผม
แกเป็นคนไม่กลัวเมียเหรอ
ไม่กลัวครับ
โหสุดยอดมากคนอุดรนี่น่าชื่นชมมากเลยนะไม่
ครับผมโดยเฉพาะเฮียนบครับเป็นตัวอย่างครับ
ไอดอลเลยป่ะฮะ
ครับร้องไห้อย่างเดียวครับไม่กลัวครับแต่ร้องไห้
สุดยอดมากน่าเป็นไอดอลที่ดีมากเลยนะต้องศึกษากันอย่างจริงจัง นะครับ สมัยนี้หายากมากนะครับที่จะไม่ค่อยกลัว ฟรีคิกครับลูกนี้เปิดย้อยๆมา โดนโขกไว้ได้ครับโดยโกหมึก ครับนี่คือข้อมูลผู้รักษาประตู ทีม เอส เอฟ เอ นะครับ ขออนุญาตเรียก สมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสว่า เอส เอฟ เอ นะครับ ย่อมาจาก Senior Football Association อ้าว
ใครครับใครครับ
ผู้เสทศผมฮะเสทศจากทอ
ฐานอากาศนะฮะใช่ใช่ฐานอากาศไหมครับทอ
ทหารอากาศ ทหารอากาศครับ
โอ้
ทอใช่ครับ ทอนี่ไม่ใช่ทอด
อากาศ
อากาศอึ่งอ่างอะไรไม่ใช่ พี่อย่าอย่าเปิดช่องให้ผมเลยผมหยุดไม่ค่อยอยู่เลย <laughs> อย่าชงอะไร <laughs> หมายเลขยี่สิบหกครับใช่พี่คนสร้างบ้านไม่ใช่ไม่ใช่นั่นเบอร์เก้า
ไม่ใช่เสกฮะเสกฮะ
โลโซฮะ
ไม่ใช่ฮะ
อ๋อนึกว่าคนนี้
นมโตครับนมโต
อ๋อ นึกว่าคนที่ไลฟ์สดเจ็ดวันผมจะไปขอลายเซ็น โกหมึกวงไม่ได้ เอาบอลลงครับท่านนายกนายกหม่องนะครับนี่นายกอบต จากปทุมธานี วันนี้
จับบีจีฮะบีจีฮะ
อ่าแถบแถบแถบนั้นแหละครับ แถบแถบนั้น นายกหม่องห้าสิบ
ตอนนี้มามาโยมครับมาโยมครับส่งให้อาจารย์เล็กครับอาจารย์เล็กชี้ไปครับโอ้ไม่รู้กันกับแม็กสร้างบ้านครับแม็กน้องบุ
โอ้โห ชิปไปนี่ หายเลยนะครับ ไม่มีคนเติมมาทันนะฮะ ออกมาทางซ้ายครับแบ็กซ้ายเสทศผม เจ้าของสวนทุเรียนนะฮะหน้า
โอ้โหที่ไหนฮะ
โอ้โหหน้าทุเรียนนี่ย้ายเหลาเลยฮะเหลือแหละ
เมืองจันทร์หรือเปล่าฮะเมืองจันทร์นะฮะ
ไม่ใช่ฮะที่ที่สักที่หนึ่ง ข้อมูลไม่แน่นนะ
ที่พี่ที่มาเขาป่ะฮะ
อ่ะ เขาแวะรับแถว ตรง
แล้วพี่มาจากไหนครับ
เออว่ะ
เออเนาะ
เออเฮ้ยมาจากไหนวะ เออถามขึ้นมานี่ตกใจเลยเนี่ยเอ้ยมาไหนวะ เสทศมาได้ซ้ายเข้าไป สุดแดนผลรักไปเอาบอลลง เข้าคว้าแม่โดนดักไว้ได้
อาจารย์เล็กวรพจน์นะครับเนี่ย จากโคราชนะครับบ้านอยู่โคราชแต่มาอยู่อุดรนานแล้ว
อืม
แต่สวมหมายเลขหกเหมือนป๊อกบาเลยนะฮะ
ไม่ละหกเนี่ยฮะ
ครับผม
มายิงเมื่อคืนด้วยนี่
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
โอ้โห
ครับ ไปแล้วครับสำเร็จชัยคำจันทร์สำเร็จกระชากกระชากแล้วเปิดมาให้โอ้โหแม็กไม่รู้กันนะครับโอ้ปลัดอัครศักดิ์ เบียดมากับเสทศใช่ไหมฮะโอ้โหทศจัดโอ้โหทศนานไหมฮะทศนานไหมฮะ
เชทศครับโอ้โหสุดยอดมาก ทดหลายนาทีเลยครับ
นี่ของผมก็เหมือนกันครับผู้พันชัยพรครับนี่โอ้โห
โดนแซงครับเล็กเพชรเล็กเพชรเปิดมาให้นพพรโอ้โหเกือบหลุดไปครับลูกนี้
โอ้โห แบ็กอะโวคาโดนะครับโอ้โหเสกสรรครับถึงบอล
โอ้สุดยอด
ให้กับจันเล็ก จันเล็กให้กับเสกสรร เสกสรรแต่หนึ่งจังหวะให้กับปลัดศักดิ์ปลัดอัครศักดิ์ให้กับอาจารย์เล็กอาจารย์เล็กตั้งป้อมไหลให้แม็กโอ้โหลูกนี้คุกคิกคุกคิกคุกคิกลำหน้านะครับโดยไลแมนนะครับสาวสวยครับจากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานีครับ
สถาบันอะไรนะขออีกที
การพละศึกษา
การพละศึกษาอ๋อ
เป็นมหาลัยแล้วมหาลัยครับ
เป็นมหาลัยแล้วนะครับเยี่ยมมาก
มหาการกีฬาครับ
มหาลัยเยี่ยมมากลูกนี้โอ้โหจ่าย
เสทศอีกหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเล็กเพชรครับเล็กเพชรจ่ายให้กับคุณ
จากไหนฮะเล็กเพชร
โอ้โหตายแล้วเดี๋ยวขอดูข้อมูลทีมผมเองก่อน
เดี๋ยวดูดูนะ
ลูกนี้จ่ายให้ราเชนนะครับราเชนพี่ราเชนผมอ่าเป็นนักเตะจากจังหวัดลพบุรีครับพี่ราเชน
โอ้พี่ละ จาก โอ้โหนี่บ้านเดียวกันกับพี่ตุ้มรังสีวุฒินะครับ
อ่าเอามาจากเพชรบุรีด้วยอ๋อเล็กเพชรนี่เพชรบุรีครับ
อ้าวเพชรบุรีเหรอครับ
นักเตะเพชรบุรีอ่ะเพชรบุรีครับแต่แต่ราเชนนี่ลพบุรี
โอ้โห โอ้ครับ
อ่าครับผม เป็นบุรีบุรีเหมือนกันนะผมว่า
เป็นบุรีทั้งนั้นเลยนะ
ครับผมทั้งนั้นเลยฮะ โดนนายกหม่องเข้าข้างหลังนะครับลูกนี้
นายกหม่องใช่ไหม
ครับผม
จากจังหวัดไหนครับ
นายกหม่องจากปทุมธานีครับ
บีจีจากบีจีจากบีจีได้แชมป์แล้วตอนนี้
บีจี บีจี บีจีบีจี ที่ที่เป็นนักร้องอ่ะเฮ้
คนละคนนะ
อ๋อไม่ใช่
ไอสตาร์ทโจ๊ก
อันนี้โอ้โห
ไปแล้วครับอนุชาศรีกลครับนักเตะพ่อลูกอ่อนอนุชาอนุชาโอ้โหโยกซ้ายโยกขวา โยกซ้ายโยกขวาอีกแล้วครับเรียบร้อยครับ ไม่ให้ฮะมาที่เสกสรร ลูกนี้ว่าไงฮะ อะไรฮะเขาเป่าอย่างนี้เหรอปีด
หมดเวลาครับ มั้งครับ
โอ้มัง
ผมก็ไม่ได้คนแถวนี้
เดี๋ยวเราจะพักประมาณสักห้านาทีนะ
เอาไปเลยฮะจับไปเลยครับจับไปเลย
ครับแล้วเราจะลงต่อเลยนะฮะ